สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับกันอีกครั้งใน Fidu Daily กับแผนการลงทุนประจำวันนะครับ ต้อนรับกับอาทิตย์ต้นเดือนอาทิตย์ Non-Farm ต้อนรับกับวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกัน เริ่มต้นกันก่อนกับ Panic Black Monday ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ในขณะที่ดัชนีดอลลาร์นะครับดีดตัวขึ้นมา 109.7 เนาะเป็นไปตามบทวิเคราะห์ของแผนประจำสัปดาห์หรือ Weekly Recap ในวันเสาร์นั่นเอง เอาละ สำหรับในวันนี้นะครับ ในวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ เรามีปฏิทินตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจในเวลา 4 ทุ่มนะ กับตัวเลข ISM Manufacturing PMI นะฮะดัชนีภาคการผลิตนั่นเอง ซึ่งก็คาดการณ์ได้อีกนะว่ามันจะดีขึ้นนะครับ สอดรับกับการประกาศมาตั้งแต่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันดีกว่าว่า Black Monday ที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันเป็นไปตามที่เราพูดคุยกันใน Weekly Recap หรือเปล่า พร้อมถึงนะครับการอัปเดตสถานการณ์เพิ่มเติมในช่วง Recap Weekend นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเนาะเอาละ สำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามนะครับ สามารถไปดู Weekly Recap นะครับ ได้เพิ่มเติมเนาะใครที่จะติดตามในไลฟ์สดนะครับ ใครที่จะติดตามในไลฟ์สดสามารถไปติดตามได้นะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage Star Trader Thailand เนาะหรือใครที่จะดูบันทึกย้อนหลังนะครับ สามารถไปดูได้หน้าช่อง YouTube นะครับ Search โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวเรามา recap Product กันนิดนึง
เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเมื่อสะท้อนกับตัวเลขนะ
มาดูกันนะครับว่าแล้วในแต่ละ Product เราว
และแน่นอนที่สุดแล้ว
าง decision ไว้ยังไงบ้างวาง
เรามาดู after recap กัน rebound ขึ้นมาแล้วแหละกำลังขึ้นมาทดสอบ
ในเรื่องของธีมไว้
fair value gap ซึ่งก็ เข้าใกล้การปิดกรอบ fair value gap
โอเค
แล้วยังคงมีเป้าหรือระยะการแข็งค่าขึ้นต่อได้ในสัปดาห์นี้นะครับ
ใน weekly recap ในวันเสาร์นะครับ เราคุยกันไว้อยู่แล้วเนาะว่าดัชนีดอลลาร์มีโอกาสจะแข็งค่าขึ้น ทีนี้มาดูกันก่อนนะ ว่าที่เขาแข็งค่าขึ้นเขาแข็งค่าขึ้นเพราะอะไรนะครับ จากสถานการณ์ของ ตัวเลขนะครับ หรือรายงานทางเศรษฐกิจในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาดีกว่า มีการยกหูนะครับ มีการยกหูของคุณโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะ ในการปรับ tariff ครับ หรือในวันอาทิตย์นะ มีการแถลงในเรื่องของการปรับ tariff ในการตั้งกำแพงภาษีครับ โดยที่เขานะครับ ดำเนินการตามที่ได้ลั่นวาจาไว้ก่อนการ ได้รับเลือกนั่นเองนะครับ ในช่วงการหาเสียงนะ ในช่วงการลงคะแนนเสียงนะครับ คุณโดนัลด์ทรัมป์มีการแถลงหรือมีการปราศรัยเอาไว้นะครับว่า ประเทศใดก็ตามที่ทำการ de-dollarization คุณจะต้องได้รับบทเรียนนะครับ จากการที่สหรัฐอเมริกาจะตอบโต้ด้วยการปรับเพิ่มกำแพงภาษี ล่าสุดนะครับแคนาดาเม็กซิโกพม่านะครับลาวโอ้หวาดเสียวนะรอบๆบ้านเราเลยทีเดียวนะครับถูกปรับเพิ่มกำแพงภาษีมากถึง 10% เนาะ ซึ่งรวมถึงนะครับอีกหนึ่งพี่ใหญ่ของเอเชียอย่างประเทศจีนด้วยนั่นเองที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการเปรยๆไว้นะครับว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้าจากจีนมากเลยดังนั้นวิธีการเดียวที่เราจะคุ้มครองและปกป้องนะครับ ประชาชนชาวอเมริกาและธุรกิจของชาวอเมริกาได้ก็คือการปรับเพิ่มกำแพงภาษีนะครับซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันนะครับเนื่องจากว่าในผู้นำประเทศแต่ละประเทศเองก็ออกมาเรียกร้องครับว่าเฮ้ยยูคิดดีๆนะเข้าใจนะว่าด้วยบทบาทเนี่ยยูทำเพื่อประชาชนชาวอเมริกาแต่ให้เป็นข้อพิจารณาแล้วกันไม่ได้ขู่นะแต่ให้เป็นข้อพิจารณาการที่ยูปรับเพิ่มกำแพงภาษีสุดท้ายถ้ายูต้องนำเข้าอยู่ดีนั่นหมายความว่านั่นคือต้นทุนค่าครองชีพของประชาชนชาวอเมริกาที่จะเพิ่มขึ้นแล้วสุดท้ายอเมริกาเองนั่นแหละที่เศรษฐกิจจะพังนะครับ ก็เรียกได้ว่าจะเรียกว่าเป็นข้อเรียกร้องก็ไม่เชิงนะเหมือนเป็นข้อเสนอเหมือนเป็นข้อเสนอเหมือนเป็นข้อต่อรองนะว่าคิดดีๆนะจะขึ้นไม่ขึ้นนะฮะทีนี้ในส่วนของคุณโดนัลด์ทรัมป์เองก็ยืนกรานครับว่า ก็ฉันจะขึ้นน่ะก็อยู่ de-dollarization ใช่ไหมไม่อยากค้าขายก็ไม่ต้องขายนะครับเดี๋ยวเป็นประเด็นที่เราจะมาจับตาดูกันเพิ่มเติมเนาะจากประเด็นตรงนี้เองจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมดัชนีดอลลาร์ถึงปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบนี้นะฮะ โอเค อันนี้คือ point แรกว่าทำไมนะครับดัชนีดอลลาร์ถึงปรับตัวเพิ่มขึ้นนะทีนี้จากประเด็นตรงนี้เองเนี่ยเราต้องมา เรียนรู้พื้นฐานกันนิดนึงก่อนว่าการที่ขึ้นกำแพงภาษีทำไมถึงส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าการปรับเพิ่มกำแพงภาษีตรงนี้นะจะส่งผลให้นะครับ จะส่งผลให้นะ คู่ค้านะครับคู่ค้าหรือประเทศต่างๆเนี่ยจะนำเข้าสินค้ามายังอเมริกาเนี่ยเขาจะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นจากกำแพงภาษีดังกล่าวครับ และจะส่งผลให้อเมริกาเองเนี่ยเขา สามารถที่จะฟื้นฟูเรื่องของสมดุลการนำเข้าและส่งออกได้เนื่องจากเขาส่งออกได้ปกติรายได้เข้าประเทศเขาถูกไหมแต่ในขณะที่นะครับ ต่างประเทศจะนำเข้าสินค้าเข้ามาในอเมริกาเนี่ยเขาโดนกำแพงภาษีส่งผลให้มีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นก็จะทำให้การเสียดุลการค้าของอเมริกานั้นลดลงนั่นเองนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมการปรับ tariff หรือกำแพงภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นจึงส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับ
ครับ แสดงว่ามันจะขานรับกับที่คาดการไว้คืออัตราการว่างงานเท่าเดิม
ซึ่ง ในวันเสาร์เนี่ย
ในขณะที่เศรษฐกิจโดยภาพรวมออกมาดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นดัชนีอุตสาหกรรมและดัชนีการบริการเนาะ
เรารู้หรือเปล่าว่าเขาจะขึ้นเลย จริงๆก็ไม่ได้ทราบขนาดนั้นนะครับว่าเขาจะขึ้นในช่วงวันหยุด
หมายถึงสภาวะทางเศรษฐกิจจะฟื้นตัวดีขึ้น
แต่ก็เป็นตามเทคนิคแหละว่าเป็นรูปแบบของ
ในขณะที่ตลาดแรงงานยังคงมีเสถียรภาพอยู่ ขานรับกับการแถลงนะครับของทาง
Triangle นั่นเองนะครับ ทีนี้ถัดจากดอลลาร์ครับ ไปดูที่ผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปกัน ในส่วนของ
ราคาจะมีโอกาสนะครับลงมาเก็บ
XAUUSD
liquidity นะครับในกรอบล่างที่บริเวณ 2788 และ 2770 นะครับ
ฟังให้ดีนะ keyword มันอยู่ตรงนี้แหละ เราคุยกันว่า XAUUSD ในวันเสาร์นะ เราคุยกันว่าราคามีโอกาสที่จะกลับลงมาเก็บ Liquidity ที่ 2778 และ 2770 ถ้าใครจำกันได้นะครับ ช่วงเช้า Black Monday การลง wave แรก 2778 นะ ทีนี้จุดที่ผมอยากให้นัยยะความสนใจก็คือ ในช่วงที่ผมไลฟ์อยู่ในขณะนี้นะครับ ในเวลา 11โมง26 นาทีนะครับ ถ้าเราไปย้อนกราฟดูในช่วง 11 โมงที่ผ่านมา ราคาทดสอบกรอบแนวรับบริเวณ 2770 แล้วนะ ด้วยการปิด Fair Value Gap ที่บริเวณ 2773 เรียกว่าเฉี่ยวไปเก็บ Fair Value Gap เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าราคามีโอกาสเกิดสัญญาณการกลับตัวในบริเวณนี้ได้ อย่าลืมนะครับ กราฟไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรง ถ้าเขาไม่ได้ขึ้นอย่างเดียว แล้วสุดท้ายเขาต้องย่อลงมาพักฐานตามที่เราวิเคราะห์กันไว้ใน Weekly Recap นั่นหมายความว่าใน Daily ในวันนี้ ราคาก็มีโอกาสเกิด Technical Rebound กลับขึ้นไปนะครับ ทดสอบการทำ Swing High เช่นเดียวกันหลังการตั้ง Swing Low ของพฤติกรรมราคา
2788 และ 2770 ตามลำดับนะครับ
เอาละอันนี้คือในส่วนของ XAUUSD เนาะ ไปที่ผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปกัน แสดงว่าสอดรับกับ Weekly Recap นะ แผนใน Weekly Recap เราอธิบายชัดเจนให้แผนไว้ชัดเจนแล้วนะครับ ไปดูกันต่อสิ ใน Weekly Recap เรานอกจากทองคำเราให้แผนอะไรไว้อีกบ้าง ค่อยๆ ไล่ไปนะฮะ ต่อไปครับในกลุ่มของ BTC USD เนาะ เรียกได้ว่าเร็วแรงเหนือนรกนะฮะ เราคุยกันไว้ว่าถ้าไม่หลุด100,000เนาะ แล้วผมก็จะมีย้ำไว้ว่า
เดิมจากสัปดาห์ที่ผ่านมาโอเคไหมเป็นกรอบ guideline เดิมจาก Weekly Recap ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเราย้อนมาใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ย จากสัปดาห์ที่แล้วเราย่อเล่นซื้อเป็นหลักนะครับแล้วในสัปดาห์นี้สำหรับ BTC มุมมองในการเข้าเก็งกำไรของเราจะเป็นอย่างไรแน่นอนครับยังคงกลยุทธ์เดิมเนาะย่อเล่นซื้อเป็นหลักรอราคาเข้าใกล้กรอบนะครับ 101,400 ซึ่งตอนนี้กรอบของพฤติกรรมราคาอยู่ในกรอบ Double Bottom นะครับเราเข้าเก็งกำไรจากกรอบการพักฐานหรือการฟอร์มตัวพักฐานในกรอบนี้นะถ้าราคาไม่มีการทำ low ต่ำกว่า 100,000 ครับในกรอบบริเวณ 100,300 จนถึง 101,400 นะครับเราจะรอการทำ swing low แบบนี้เกิด pattern กลับตัวที่เป็น reversal pattern แบบนี้นะครับจากการทำ swing low เราจะเข้าเก็งกำไรด้วยการหาจังหวะย่อเล่นซื้อเพื่อเก็งกำไรจากการที่ราคาดีดตัวกลับขึ้นไปทดสอบกรอบบริเวณ 104,000 โอเคไหมเข้าเก็งกำไรในกรอบ 101,400 ไปปิดทำกำไรในกรอบ 104,000 จะมีระยะความผันผวนนะครับจากการเคลื่อนตัวของราคาให้เล่นอยู่ใน sideway ในสวิงกรอบ 3,000 จุด โอเคไหมเนื่องจากว่ากรอบนะครับ ระยะความเสี่ยงจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ต่อการทำกำไรในกรอบ 3,000 ถึง 4,000 จุด ระยะ risk reward 1 ต่อ 3 ดังนั้นปรับ lot size ให้เหมาะสมกับระยะความเสี่ยงด้วยนะครับ จะมีระยะความเสี่ยงที่ประมาณ 1,000 จุดเนาะ ใช้ 100,000 เป็น stop loss ควบคุมความเสี่ยงในการเข้าเก็งกำไรย่อเล่นซื้อเป็นหลักในกลุ่มของ BTC USD ขานรับกับนโยบายทางการเมือง ที่อาจจะมีการแถลงและมีการประกาศ Executive Order ออกมาเรื่อยๆนะครับจาก
เอาละขานรับกับนโยบายทางการเมืองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดู ในส่วนของ BTC ในวันนี้กัน นโยบายทางการเมืองเหมือนกันแหละ แต่ไม่ใช่นโยบายทางการเมืองในการสนับสนุนนะครับ Bitcoin นะ แต่ เป็นนโยบายการขึ้น tariff หรือขึ้นกำแพงภาษีฮะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวมาดูด้วยกัน ว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin บ้างนะครับ เราคุยกันไว้ว่าต้องไม่หลุด 100,000 ใช่ไหม ในวันเสาร์เราจะเห็นกราฟแค่นี้แหละครับ แต่เราจะพบได้ว่าในวันเสาร์นะครับ พอหลังจากจบวันเสาร์ไปแล้วในช่วงเช้าวันอาทิตย์ครับ ราคาปรับตัวลงมาทะลุกรอบ 100,000 ไปที่เรียบร้อยแล้วเห็นปะแสดงว่าเกิด double bottom ตามที่คาดไหมไม่ได้เกิดนะ พอไม่ได้เกิดราคาหลุด 100,000 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาเกิดการ break of structure ครับ และขานรับกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบาย สิ่งที่ทุกคนจะเห็นเลยก็คือเกิด rising wedge นั่นเอง ทีนี้จุดนี้ถามว่าอ่ะมันเกิดไปแล้วแหละ แล้วทำไมพามาดู อยากให้เห็นสิ่งหนึ่งด้วยกันก่อนครับ ในช่วงวันเสาร์นะครับ หลังจากเราปิดทำกำไรจาก Weekly Recap ในสัปดาห์ที่แล้วที่ 106,000 ใช่ไหม ล่าสุดราคาเกิดอะไร เกิด rising wedge พอราคาเกิด rising wedge เนี่ย เราเลยมองนัยสำคัญที่บริเวณ 100,000 โอเคไหมครับ เราเลยมองนัยสำคัญที่บริเวณ 100,000 โดยที่เราต้องเข้าใจก่อนนะ เขามีกรอบการย่อพักฐานสำคัญอยู่ที่ 93,900 เห็นกรอบไหม 93,900 และ 91,200 เห็นยัง เห็นกรอบยังว่าทำไมถึงพามาย้อนดูนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าถ้าหลุด 100,000 ทำไมถึงใช้ 100,000 โอเคไหม ทีนี้ในข้อเท็จจริงคือราคาหลุดแหละ พอหลุดมาจนกระทั่งเช้าวันจันทร์ที่มีการแถลง tariff อย่างชัดเจนเนี่ยเขาหลุดกรอบ 98,000 เห็นไหมครับ พอหลุดกรอบ 98,000 เขา panic ม้วนเดียวลงมาที่ 91,200 เลย เอ๊ะ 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 91,200 มันเลขอะไรนะ ถูกต้อง มันเลขพักฐานสุดท้ายครับที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่ง ถ้าพูดกันตามตรงนะ ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ panic ทีเดียวแสนจุดแบบนี้หรอกนะ ก็ถือว่าเยอะกว่าที่คาดการไว้พอสมควร แต่ถามว่าทำไมต้องพามาดูตรงนี้ เพราะอยากให้ทุกคนเห็นก่อนครับว่า ถ้าเทียบกับในระยะการย่อพักฐานหรือการตั้งสวิงนั้น ราคาอยู่ในโซนการพักฐานที่สมบูรณ์ด้วยตัวมันแล้วนะ ดังนั้นครับ ถ้าราคาไม่ได้มีการปรับแนวโน้มต่ำกว่า 91,000 มันจะเป็นจังหวะการเก็งกำไรที่ดีนะครับ จากการพักฐาน เพราะว่าเมื่อเราเปรียบเทียบในกราฟ time frame 1ชั่วโมงจริงๆเนี่ย มันก็คือกรอบอะไรครับ 91,000 ถึง 108,000 ที่เป็น sideway หรือสวิงขนาดใหญ่ ที่เราจะเห็นได้ว่าเป็นการสวิงตัวทำ low และ high ขนาดใหญ่ นับตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ในกรอบสวิงนี้ครับ ดังนั้นในกรอบบริเวณใกล้ 91,000 นั้นจึงเป็นระยะเหมาะสมอย่างมาก ที่เราจะใช้เป็นจุดในการเข้าเก็งกำไรนั่นเอง โอเคไหมเอาละก่อนที่จะไปขยี้ในส่วนของ Daily News ในวันนี้นะครับ เราจะไปกันต่อ เราจะมา after weekly recap กันให้จบก่อนนะ เอาละทีนี้ขานรับไม่แพ้กันครับ
รูปแบบของ price pattern นะ
ราคาน้ำมัน
หาจังหวะย่อเล่นซื้อเพื่อเก็งกำไรนะครับจากการปรับตัวขึ้นไปทดสอบในกรอบ 76.50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลและ 77.8 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลตามลำดับ
ผมต้องบอกจริงๆว่ามันเร็วแรงเหนือนรกมาก เพิ่งคุยกันหมาดๆสำหรับราคาน้ำมัน เดี๋ยวเราไปดูกัน มันเกิดอะไรขึ้นกับราคาน้ำมันบ้างนะครับ เรียกได้ว่าสนุกสุดยอดไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าสนุกสุดยอดไปเลยจ๊ะเอ๋เปิดเช้ามา 75.7 ค่ะ กระโดดลงไปเลยนะฮะ กระโดดขึ้นไป เรียกได้ว่ากระโดดเป็นมารยาทมากเลยนะ กระโดดปุ๊บ แตะปั๊บล่วงปุ๊บนะฮะ แตะปุ๊บล่วงปั๊บกลับมาที่เดิมนะครับ เรียกได้ว่าขานรับกับเพื่อนๆเนาะ ราคาทองคำปรับตัวพักฐานอย่างรุนแรงนะครับ ในขณะที่ราคาบิตคอยน์ปรับตัวพักฐานอย่างรุนแรง จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ที่ราคาน้ำมันจึงปรับตัวลงมาพักฐานด้วย แต่เราจะสังเกตกรอบการปรับตัวพักฐานครับว่าเกิดสัญญาณการกลับตัวที่บริเวณ 74 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งเป็นบริเวณ high เก่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โอเคไหม ถ้าราคายังสามารถยืนเหนือ 74 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ นั่นจะหมายความว่าราคามีโอกาสนะครับที่จะเกิด technical rebound แล้วดีดตัวขึ้นไปทดสอบกรอบบริเวณ 76.50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ 76.50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และ 77.2 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ตามลำดับนะ ถามว่าแล้วทำไมการขึ้นกำแพงภาษีหรือการขึ้น tariff เนี่ย ในขณะที่บิตคอยน์และทองคำปรับตัวลดลง ทำไมราคาน้ำมันจึงยังคงได้อานิสงส์ในการดีดตัว เนื่องจากว่ากำแพงภาษีดังกล่าวอะครับ มันไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงกับในเรื่องของการนำเข้าน้ำมันนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะ การฟื้นตัวจากสภาวะที่หลาย ๆ สถาบันการเงินนะครับ เขาปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบาย มันส่งผลให้เศรษฐกิจเกิดการฟื้นตัวครับ และเมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัว ในจังหวะที่เศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วต้องการขยายตัว การขยายตัวของเศรษฐกิจจำเป็นที่ต้องใช้ปัจจัยด้านพลังงาน ในการขับเคลื่อนนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการขนส่งและโลจิสติกส์นะครับ รวมถึงอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงใน ในกลุ่มของนะครับธุรกิจอุตสาหกรรมนะก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้เชื้อเพลิงอยู่นั่นเองนะก็จึงเป็นเหตุผลในการเกิด technical rebound นั่นเอง ต่อนะ ต่อนะครับอ่ะ หลังจากน้ำมัน แล้วยังไงต่อสิ หลังจากน้ำมันแล้วก็จะมี NAS 100ใช่ไหม NAS 100เราก็คุยกันว่ายังไงนะ มันต้องพักฐาน เอ้า NAS 100 ว่ายังไง
เนาะสำหรับใครที่จะเข้าเก็งกำไรก็ศึกษานะครับ ในเรื่องของรายละเอียด ตามสัญญา CFD ก่อนการออกออเดอร์ด้วยละกัน เนื่องจากมีการออก lot size ที่แตกต่างกันนะโอเค น่าจะครบถ้วนในแต่ละผลิตภัณฑ์การ
อ่ะในส่วนของ NAS 100นะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาปิด Fair Value Gap ถูกไหมแล้วเรามีนัยสำคัญสำคัญจริง ๆ นะ 28,000 ใช่ไม่ใช่ ก็คือ 81% Fibonacci ถูกไหมต้องไม่หลุด เพราะถ้าหลุดจะไหลแรงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน NAS 100 ในเช้าวันนี้หลุดไหมหลุดหรือเปล่านะฮะ ไปดูกัน US Tech หรือหุ้นอุตสาหกรรมเทคโนโลยี 100 ตัวแรกนะครับ ล่าสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะ 29,000 ทิ้งไส้ไปที่เท่าไหร่นะ 28,550 อุตะเลขอะไร เลขที่วางไว้ใช่ไหมว่าต้องย่อพักฐานนะ ราคาสามารถ break out กรอบของ fair value gap นะครับ ที่เปิดเอาไว้บริเวณ 50% Fibonacci ได้ ง่ายๆเลย แล้วข้อดีคือเขา break พักฐานแบบแท่งเดียวเลยนะ มันไม่สมกึกสมกักเนาะเราไม่ต้องมานั่งเก็งว่า โอ้โห ก็มันเหมือนจะทำ swing low อ่ะ ก็เลยสวน มันแท่งยาวขนาดนี้ไม่น่ามีใครสวนได้จริงปะแสดงว่าตอนนี้พักฐานแล้วสิ่งที่เรารอในจังหวะนี้เรารออะไรกันครับ เรารอเพียงแค่การ ตั้ง swing low เท่านั้นเองนะครับ รอการตั้ง swing low เพื่อหาจังหวะเก็งกำไรจากการเข้าซื้อครับ โดยมีนัยสำคัญคือนะครับ NAS 100ต้องไม่ต่ำกว่า 28,000 ในการเข้าเก็งกำไร และถ้าใครลืมนะครับ จะทบทวนให้ 28,000 นั้นสำคัญอย่างไร 28,000 คือแนวรับนัยสำคัญของกรอบ price pattern นะครับ คือแนวรับนัยสำคัญของกรอบ price pattern นะครับ ใน time frame day ซึ่งเป็น time frame ใหญ่นั่นเอง การที่ NAS 100หลุดต่ำกว่า 28,000 นั้น จะมีผล ว่านะครับอาจจะเกิด panic จากการเทขายจากการสูญเสียความเชื่อมั่นของนักลงทุน จากนโยบายการปรับเพิ่มกำแพงภาษีที่อาจส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพได้ นะครับ ในลักษณะของการทำ tariff นะครับ หรือกำแพงภาษีในลักษณะนี้ จะมีคำศัพท์พิเศษหนึ่งคำนะครับ ที่วันนี้จะมา อธิบายให้กับทุกๆท่านนะครับ ให้พี่ๆน้องๆ หรือนักลงทุนทุกท่านเนี่ยทำความเข้าใจเพิ่มเติมด้วย ปกติเนี่ยเราจะเคยได้ยินคำพูดที่ชื่อว่า inflation เนาะหรืออัตราเงินเฟ้อนะครับ ทีนี้ทุกๆ ครั้งที่มีการทำ tax tariff นะครับ มันจะส่งผลนะครับ ให้เกิดเอฟเฟกหนึ่งตามมาด้วย เราเรียกว่า tax inflation นะครับ tax inflation การเกิด inflation โดยปกติเนี่ยเกิดจากการที่นะครับมันมีปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจปริมาณมากๆ ทีนี้ การเกิด tax inflation นี่เกิดจากอะไร มันเกิดจากการยัดเยียดต้นทุนค่าใช้จ่าย จากผลของภาษีครับ เนื่องจากว่าเวลาที่ ผมยกตัวอย่างในกลุ่มของประเทศออสเตรเลียแล้วกัน ออสเตรเลียเนี่ยจะเห็นได้ชัดครับ คือประเทศเขาอ่ะไม่สามารถผลิตอุตสาหกรรมอาหารได้ด้วยตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นคือออสเตรเลียเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องนำเข้าสินค้าบริโภคเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นธัญพืชหรืออาหาร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าออสเตรเลียเนี่ยต้องการจะกีดกันทางการค้า โดยที่ ผลของการกีดกันตรงนี้เขาต้องการที่จะช่วยเกษตรกรในประเทศเขานะครับ ซึ่งจริงๆเขาก็เพาะปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะ ประเด็นก็คือถ้าอยู่ๆเขาจะขึ้นกำแพงภาษี สิ่งที่เขาขึ้นกำแพงภาษีนั้น ดูเผินๆเนี่ยเหมือนเป็นการกีดกันทางการค้าไม่ให้ประเทศต่างๆเนี่ยนำเข้าสินค้าเข้ามา หรือส่งออกสินค้าเนี่ยมาขายในออสเตรเลียจริงไหม เผินๆนะเหมือนเป็นการกีดกันทางการค้าครับ แต่สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าประเทศเหล่านั้นยังคงส่งออกเป็นปกติ แล้วออสเตรเลียก็ยังคงนำเข้าสินค้าเป็นปกติ การขึ้น tax แบบนั้น จะส่งผลให้ราคาสินค้า ปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากต้นทุนทางภาษีนั่นแหละ เพราะโดยพื้นฐานอะเวลาเราซื้อขายสินค้า หรือเวลาเราไปทานร้านอาหารก็ตามอะเราจะพบอยู่แล้วครับว่าโดยปกติเนี่ยผู้บริโภคเป็นผู้จ่ายภาษี นึกออกไหมเวลาเราจะบริโภคอาหาร เวลาเราจะซื้อสินค้า มันมีภาษี อยู่ ไม่ว่าจะเป็นภาษีค่าบริการหรือว่า tax service ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษีสินค้านะครับ หรือภาษีมูลค่าเพิ่มต่างๆ นั่นหมายความว่าจริงๆ โดยสุดท้ายครับผู้รับผลกระทบจากภาษี มันยังคงเป็นประชาชนหรือผู้บริโภคอยู่ดี ดังนั้นการปรับเพิ่มกำแพงภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์แน่นอนครับในระยะสั้นอาจจะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าครับ แต่ในระยะยาวมันยังส่งผลต่อเรื่องของอัตราเงินเฟ้อหรือ inflation ที่ประชาชนชาวอเมริกายังจะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายจากค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วย ดังนั้นตรงนี้นี่แหละ ที่เราต้องมาติดตามกันว่า จาก ความสมดุลในเรื่องของค่าครองชีพตรงนี้ จะกลายเป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่โดนัลด์ทรัมป์สร้าง แล้วคุณเจอโรมพาวเวลต้องแก้ให้หรือเปล่านะครับ ธนาคารกลางสหรัฐจะออกนโยบายอย่างไร เพื่อแก้ไขปัญหาค่าครองชีพดังกล่าวนะจะออกนโยบายอย่างไรเพื่อแก้ไขค่าครองชีพดังกล่าวจากกำแพงภาษีที่เกิดขึ้นนะอันนี้เป็นประเด็นที่เราต้องติดตามกัน ทีนี้หลาย ๆ คนอาจจะสนใจว่าอ้าวแล้วถ้าทำขึ้นกำแพงภาษีแบบนี้นะครับ ดอลลาร์แข็งค่าแล้ว ดอลลาร์แข็งค่าแล้ว แล้วอย่างไรต่อแล้วจะแก้ไขปัญหายังไงในเมื่อค่าครองชีพสูงขึ้น สิ่งที่ธนาคารกลางสหรัฐจะโดนบังคับทำ คือลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายไปในตัวครับ จากตอนแรกเนี่ยเขากะว่าจะไม่ลดหรือว่าเขาจะคงเพื่อรอดูท่าที พอคุณทรัมป์ประกาศ กำแพงภาษีขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นข้อพิจารณาแล้วแหละว่าไม่ลดได้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะถ้าไม่ลดค่าครองชีพก็จะสูงขึ้น นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่กลายเป็นปัญหาเรื้อรังเลยทีเนี้ย เราต้องเข้าใจก่อนนะ ในปี 2025 ธนาคารกลางสหรัฐนั้น ไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบาย เนื่องจากว่ากังวลในเรื่องของ inflation หรืออัตราเงินเฟ้อ ดังนั้นถ้าเขาต้องการจะลด tax inflation แล้วเขาไปลดดอกเบี้ย สิ่งที่จะตามมาหลังจากการแก้ไข tax inflation คือ อัตราเงินเฟ้อจะกลับมาในประเทศอเมริกาอีกอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า keyword ตรงนี้สำคัญนะ เพราะว่าอะไรในระยะยาว ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผัน ไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันและบิตคอยน์กลับได้รับอานิสงส์ จากการที่นะครับ คุณโดนัลด์ทรัมป์ผูกปมจากการรีบขึ้นกำแพงภาษีตรงนี้ เป็นเรื่องที่น่าติดตามทีเดียว เราต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้นะครับ ราคาจะผันผวนรุนแรงมากกว่าที่เคยสำหรับนักลงทุนที่เพิ่งเข้าสู่ตลาด เรียกได้ว่ารับน้องสยองขวัญกันเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ และแน่นอนตอนนี้นะครับกับ 5 ที่นั่งสุดท้ายนะกับ Real Factor Theory รุ่นที่ 9 นะครับ ในวันนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่ง เราจะเริ่มการเรียนการสอนบทที่ 1 แล้วนะครับ Product Relation and Time Frame ใครที่อยากจะทำความเข้าใจและเรียนรู้มากยิ่งขึ้น ไม่ต้องไปเสียเงินลงคอร์สเรียนที่ไหนนะครับ เรายินดีแบ่งปันให้นะครับ ถ้าคุณมีความรู้ ถ้าคุณมีประสบการณ์ คุณเอาความรู้ เอาเงินลงทุนของคุณไปคว้ากำไรจากตลาดได้นะครับ และแน่นอนถ้าเราทำกำไรได้เอง นั่นจึงเป็นเหตุผลครับที่สถาบันของเรายินดีที่จะแบ่งปันข้อมูลและประสบการณ์ความรู้ให้ ถ้าคุณเป็นนักลงทุนจริง ๆ ไม่ต้องเสียเงินลงคอร์สเรียนที่ไหนนะครับ ถ้าคุณเทรดอยู่แล้ว ย้ายเข้ามาลงทะเบียนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เทรดไปด้วยกันนะ โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับนักเรียน Fiducenterz นะครับ วันนี้เรามีนัดกันนะ2ทุ่มครึ่งกับ Real Factor Theory บทที่ 1